มินาซังนิจวาสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ four R C เองวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถแลกของกับบล็อกได้เนี่ยทุกคน เย้ ก็เราเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่นี้เป็นบล็อกที่แตกต่างจากบล็อกที่เคยทำนะคะ ก็คือเป็นบล็อกอื่นๆนั่นเองทุกคน ก็คือคนสร้าง Datapack นะคะ อัปเดตขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาวันนี้ดูซิว่ามีบล็อกอะไรที่สามารถแลกได้นะคะ ก็มีของทั้งหมดอยู่ในกล่องนะคะจึ๊บ ก็มีบล็อกเพชรนะคะ บล็อก copper amethyst นั่นเองทุกคน ขนแกะนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้นะทุกคน แล้วก็ soul sand แล้วก็บล็อกทองนั่นเอง โอเค อย่างแรกเราต้องมาทำสิ่งที่เอาไว้แลกกันก่อนนะคะ ก็คือเราต้องวาง oak log ล็อกอะไรก็ได้ เป็นไม้ล็อกอะไรก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็วาง emerald ไว้ตรงกลาง พอ craft ก็จะได้ trading gem มานะคะ ได้มาสองอัน ฉะนั้นขออนุญาตเสก เย่ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ให้เราเอาบล็อกออกมา อ้าว เรียงมั่วอีกละ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคมา ก็เขาบอกว่าให้โยนนะคะ ไปที่บล็อกเพื่อ trade กับบล็อกเหล่านั้น ฉะนั้นเนี่ย เราลองวางเพชร copper amethyst ขนแกะ soul เอาเอา soul sand และก็ทองนะคะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราโยน อุ้ย เย้ย มาแล้วอ่ะ อืม ก็จะมีสัญลักษณ์ อย่างนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่แบบเท่ ก็คือทุกคนคุ้นไหมคะ มันเป็นตอนที่เราจะแบบจะ enchant ของใช่ไหม เวลาเราจะ enchant ของเนี่ย มันก็จะมีแบบนี้นะคะ แถวสมุด เออ ไม่ใช่แถวสมุด แถวไอ้โต๊ะ enchant อะที่มันดูดกับหนังสืออะทุกคนนั่นแหละ ก็กดคลิกขวานะคะ เพื่อแลกของนั่นเอง อืม เดี๋ยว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 ต้องเอา emerald มาด้วยนะ น่าจะต้องใช้เยอะอยู่ เอามาแบบนี้แล้วกัน เอาละมา อย่างแรกนะคะ เราสามารถเอา emerald เพื่อแลกเพชรได้เนี่ยทุกคน แล้วก็ทองเพื่อแลกเพชร แล้วก็เอา emerald กับเพชรนะคะ เพื่อแลกดาบเพชรที่มี sharpness เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราไม่รู้ว่านี่นี่มันเลขอะไรอ่ะ V I I I นี่เลขอะไร เดี๋ยวเราไปหาให้แป๊บนึงทุกคน โอเค V I I I นะคะ ก็คือ แปด sharpness แปด นั่นเอง โอ้โห แล้วก็ efficiency สาม นะคะ คือ เอ๊ะ efficiency เอามาทำไมนะในดาบ เออ ไม่รู้อีกแล้ว <laughs> เกรดศูนย์วิชา Minecraft ไปเลย ทุกคนเดี๋ยวเราขอแลกเพชรด้วยนะ ไม่ใช่แลกสิ เอาเพชรมาเลยกัน Diamond โอเค เพราะว่าเหมือนจะต้องใช้เพชรกับ Emerald ในการแลกนะ จริงๆแลกจากตรงนี้ก็ได้อะ <laughs> เพชร ช่างมันเถอะ มา ก็เดี๋ยวเรา อันนี้เราข้ามเลยแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ต่อไป โอ้แต่ sharpness แปดนี่น่าจะแรงมาก อ๋อนี่ไง โจมตีตั้ง สิบเอ็ดเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า speed ตั้ง หนึ่งจุดหก มา นี่คือสิ่งที่เราเล็งเอาไว้นะคะ ก็คือ Diamond Singularity นั่นเองทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้ว อุ้ยหน้าตาค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เดี๋ยวเราเบาเสียงก่อน รู้สึกว่าต้องเป็นอะไรที่เสียงดังแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถทำอะไรได้นะคะ กดคลิกขวาเพื่อเหมือนปล่อย beam ปล่อยพลังเพชรไปทุกคนเพื่อแบบโจมตีพวก monster นะคะ เดี๋ยวเราหา monster ก่อน ที่ไหนล่ะ ว้ายยายยายยายตกใจตกใจ เดี๋ยว <laughs> โอ้โหตกใจหมด โอโอเค คือกด shift นะคะ เพื่อยิง ยิงเลเซอร์เพชร นี่ทุกคน นี่ เราสามารถยิงเลเซอร์เพชรได้นะคะ เพื่อ โอ้ my god อุ้ย เพื่อขุดเหมืองนะคะ โอ้ ตกใจหมดเลย เผลอกด shift ไง ต้องกด shift กดย่อนะคะ เจอ โอ้ยแหลกแหลกแหลก ผมถึงกับขั้นแหลกเลยทีเดียว ของเข้าตัวหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะคะ โอเค แล้วเราก็กดคลิกขวา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เราเจอ เอ้ยเอ้ย คลิกขวา อ่า นี่เพื่อยิงลำแสงก็คือตายเลยนะคะ ลำแสงเพชร มี cooldown หนึ่งจุดห้า วินาทีนะคะ ประมาณนี้สำหรับอย่างแรก ซึ่งเราไม่สามารถ อ๋อ ทำได้นี่ <laughs> ตกใจ คิดว่ากดย่อไม่ได้ โอเค เราทิ้งเอาไว้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Diamond Singularity นั่นเองทุกคน เดี๋ยวนะ เราขอเก็บของก่อน เพราะว่าเราจะเคลียร์ เอาละ ต่อไปนะคะ มาที่สิ่งต่อไปก็คือ ก็คือ ก็คือ เดี๋ยวนะ ต่อไปคือ copper นะคะ นี่ พอโยนไปปุ๊บเนี่ย นี่ก็คือใช้หนึ่ง Emerald นะคะ เพื่อแลกแปด copper นะคะ แล้วเอา copper เนี่ยมาแลกสายล่อฟ้าได้เหมือนกัน แล้วก็เอา copper มาแลก wax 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 copper มันทำอะไรได้อะนี่เราไม่รู้อะทุกคน เป็นบล็อกใหม่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เพราะปกติเราไม่ได้ใช้ copper แล้วก็สาม Emerald นะคะ เพื่อแลก Electro Blade นะคะ โอ้ อะไรเยอะแยะยาวไปหมดเลยเนี่ย เอาละ ใช้สาม Emerald มา เราลองแลกมาดู เดี๋ยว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 เยอะไปเยอะไปเยอะไป โอ้ my god ต้องไม่ใช่อย่างงี้สิ แหมเขิน โอเค Electro Blade นะคะ คือเราน่าจะต้องหาเจ้าหนูทดลอง โอ้เอาอีกละ เอาอีกละ กดชิปแล้วมีพลังอีกละ โอ้ เป็นพลังสายฟ้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนหมูให้กลายเป็น piglin เอ๊ะไม่ใช่ เปลี่ยนหมูให้กลายเป็นตะกี้ตัวอะไรแล้ววะ zombie pigman เออ เพราะว่าหมูโดนสายฟ้าไม่ได้ นั่นแหละ กดคลิกขวานะคะ เพื่อยิง beam ละ อ๋อ spawn electro trap เหรอ มันเป็น trap ยังไง อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เย้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอ้ยทุกคน แต่เราขอเรียก สักตัวหนึ่งออกมาก่อน อูฐแล้วกัน อ้าวหายไปแล้ว เดี๋ยวอ่านก่อนนะ ก็คือมันจะวางกับดักนะคะ ในทุกๆ สองจุดห้า วินาทีเนี่ย ก็จะ stun แล้วก็โดน damage ให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ รอบๆ อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน อือหือ แล้วก็จะมีสายฟ้านะคะ stun ลงมา สายฟ้าลงมานะคะ มี cooldown สิบสอง วินาที แล้วกด shift เพื่อยิง beam สายฟ้าเฉยๆนะคะ อะไรประมาณ เฮ้ย เอาละ ไม่ใช่อย่างนี้สิ เฮ้ย no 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 จึ๊บ โอเค เอาเราโดนด้วย นี่ไง แล้วก็ไงต่อ เอ้ย โอ้ย นี่ มาแล้ว แล้วคือเจ้าตัว trap ก็จะโดนทำลายด้วยนะคะ ในการโจมตีสุดท้ายนั่นเองทุกคน ตกใจ ตกใจตลอด อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดอะไรบ้าง โอเค มี weakness slow นะคะ ก็คืออ่อนแอ slow แล้วก็ jump boost ได้ด้วยเหรอ ติด jump boost ทำไมเนาะ อ๋อ ก็คือเดินไม่ได้อะทุกคนก็ติด stun อะแค่นั้นแหละนะ โอ้ โหดเหมือนกันนะเนี่ย มี monster เกิดแล้วทุกคนเราต้อง ทับ หรือไม่ต้องดีวะ ไม่ต้องแล้วกัน จะได้มีหนูทดลองเยอะๆ เอาเป็นว่าเรากินยานะคะ เอาเป็นยา นี่ night vision แปดนาทีไปเลย โอเค ต่อไปเป็น amethyst นั่นเองทุกคน จึ๊บ อ้าว โอเค ก็แร่นี้นะคะ เราสามารถเอา amethyst มาแลกเป็น budding amethyst ซึ่งเราไม่รู้ว่าต่างกันยังไง แต่ว่านี่มันกำลังจะแตกใช่ไหม มันเป็นแร่ amethyst ที่กำลังจะแตกใช่ไหม ใช่ เออ แล้วเราก็ไม่รู้จักแร่นี้นะ เอาเป็นว่ารู้จักแต่ว่าเราไม่ค่อยมั่นใจว่ามันมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ ขนาดไหน ไม่รู้ ไม่รู้เลย ใช่ เราไม่ได้สนใจแร่นี้นะคะ ไม่ได้เล่นนะ เอาแค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็ อ่า emerald นะคะ สามารถแลกเป็นเศษ emerald ได้ เอ้ย emerald สามารถแลกเป็นเศษ amethyst ได้นะคะ แล้วก็ amethyst ไอเศษเนี่ย ก็สามารถแลกเป็น กระจกนะคะ สีดำแบบทึบได้นั่นเองทุกคน แล้วก็จะได้นี่มงกุฎ amethyst คืออะไรอีกแล้ว เอาละ ให้กดคลิกขวาเพื่อใส่ อุ้ยพอสวย สวมมงกุฎแล้วก็สวยมากเลยทุกคน เกิดอะไรขึ้นนะ อุ้ย อุ้ยของแท้ อะไรเนี่ย สถานะอะไรเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวโห โหดมาก ดูกันก่อน พอใส่แล้วใช่ไหมก็จะได้รับสถานะเหรอ เออ อ่า ก็คือจะได้บัฟอะทุกคนถ้าเกิดกดทิปนะ นี่ก็มี speed นะคะ speed ห้าเลย แล้วก็มีโล่ มีกันไฟ มีหายใจใต้น้ำ มี night vision แล้วก็มี strength ก็คือตีแรง ประมาณนี้นะคะ เป็นเหมือนเป็น buff นั่นเอง แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่า เจ้าตัวของ เอาออกมาก่อน เขาบอกว่า ไอ้บล็อกนี้นะคะ ถ้าเราไปยืนอยู่ บน amethyst แล้วก็ budding amethyst เนี่ย จะบล็อกไหนก็ได้ รู้สึกว่า อ้าว คลิกขวาเพื่อใส่นี่วะ อ่ะ ก็จะได้สถานะ ไม่หิวอ่ะทุกคน นี่นะคะ saturation ก็คือจะไม่หิว ถ้ามายืนตรงนี้ก็จะไม่หิว เย้ เยี่ยมยอด ไป ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นขนแกะ สีอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เขาบอก โอ้ หนึ่ง emerald นะคะ สามารถแลกเตียงได้ แล้วหนึ่ง emerald ก็แลกขนแกะได้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็สอง emerald นะคะ สามารถแลก อุ้ย เนื้อแกะที่เผาแล้วนะคะ ที่สุกแล้วต้องสิบหกเนี่ย แล้วก็สาม emerald สามารถแลกหัวแกะได้ ซึ่งหัวแกะเอามาทำไมเนาะ ไปดูหัวแกะกันดีกว่านะคะ กดย่อเพื่อยิงระเบิดแกะนะคะ แล้วก็ <laughs> คลิกขวาค้างเหรอ เดี๋ยวนะ กดย่อก่อน อุ้ย ทุกคนเห็น อุ้ย เอ้ย อายะ ทุกคนที่มันเป็นเอฟเฟกต์อย่างเงี้ย เพราะว่าใส่ resource pack อยู่นะคะ ไม่เกี่ยวกับตัว Datapack นะ ที่เอฟเฟกต์ระเบิดสวยๆเนี่ย อีอี ก็คือเหมือนยิง ยิง creeper ไปนั่นเองทุกคน เพราะเราเห็นวิญญาณ creeper อยู่ กดคลิกขวาค้าง เพื่อ ทำเป็นทางเดิน ว้าย กดผิด อ้าว แล้วมันไม่หายเหรอ ครับ ไม่หายด้วย ไปกันสิ อู้ เอ้ย กลับที่กันดีกว่าทุกคน เออ โห โลกมาก เอาไว้กันตกได้ดีนะคะ ต่อไปเหลือแค่สองอย่างสุดท้ายแล้ว จึ๊บ เออปาให้หมดก็ได้ ทำไมไม่ปาให้หมดทีเดียววะ งง โอเค ต่อไป soul sand นะคะ สิบหก emerald เพื่อแลก อ่า หัว Wither Skeleton นั่นเองทุกคน โอ้ย ตั้ง สิบหก emerald แน่ แล้วก็ หนึ่ง emerald เพื่อแลก สิบหก soul sand นะคะ สาม emerald เพื่อแลก soul speed soul speed หกนะคะ ก็คือสามารถเดินเร็วได้บน soul sand นะคะ โอ้ย ได้อยู่นะ แล้วก็ต่อไปเป็น soul jar soul jar ที่ว่างๆ soul jar ที่ว่างๆ ดูสิ คลิกขวา เอาละ เย้ย คลิกขวาเพื่อใส่ monster ใส่ม็อบลงไปใน อุ้ย เราเรากินได้ด้วย เฮ้ย อันนี้ชอบสุด เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย ก็คือตอนแรกอ่ะ มันเป็นขวดว่างๆนะคะ คลิกขวาเพื่อกินมันเข้าไป เรากินมันเข้าไปได้ แล้วก็จะได้ buff นี่ ได้ buff นะคะ regen โล่ กันไฟ strength นะคะ แล้วก็ night vision ด้วย งำ อ้าว มี cooldown ด้วยนะคะ cooldown สามสิบวินาทีแน่ อ่า คือสามารถเก็บได้สองตัวนะคะ สามารถเก็บ monster ไว้ได้สองตัว อืม กินละ night vision เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยวนะทุกคน เอ้ย night vision ไม่เกี่ยวนะคะ sorry sorry นั่นมันยาของเราเอง โอเค ไปที่อย่างสุดท้ายดีกว่านะคะ เฮ้ย เราชอบนี้สุด ชอบนี้สุดเลย last one นี่ เอาละ สาม emerald นะคะ เพื่อแลกบล็อกทองนั่นเอง แล้วก็หนึ่ง emerald เพื่อแลก piglin เหรอ piglin สามตัว หนึ่ง emerald เพื่อแลกเสื้อเกราะทองนะคะ protection หก อีกแล้ว แล้วก็ สี่ emerald เพื่อแลก coin of chance เหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้นะคะ มันจะเป็นการเสี่ยงโชคกันเองทุกคน ซึ่งน่าสนุกมาก จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะได้ ของ rare นะคะ ของ โอ พี แล้วก็มีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่จะได้ damage <laughs> จะได้ damage เออ ก็คือเสียเลือดนะคะ นี่ของ โอ พี เอ้ย เจ็บ เสียเลือด เอ้ย เจ็บไปแล้ว เอ้ย เจ็บไปแล้ว เฮ้ย ไม่มีโชคเลยเหรอ ตลก เดี๋ยว อะไรเนี่ย ทุกคน ทำไมไม่มีโชคเลยวะ ฮะ ฮะ งง ไม่เข้าใจอะ อ่า ได้ของดีแล้ว แล้วก็ เออ เจ็บไปหนึ่งกลุ่ม อ่า ได้ของดี ของแรมันแรขนาด โอ้ย เจ็บอีกแล้วอ่ะ เออ เจ็บ ทุกคนไม่กล้ากดว่ะ กดรอบนี้ตายแน่ ผมบอกเลย จืด อ้าว ไม่ตายเฉย นี่นะ ก็จะได้ของแร โอ้ย มี cooldown ด้วย cooldown เท่าไหร่เนาะ ศูนย์จุดสองห้า วินะคะ กดรัวๆได้เลยถ้าไม่กลัวตาย นะ โอเค จบแล้ว หมดแล้ว อ่า โอเค เคลียร์ของที่ไม่ใช่ออกไปก่อน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือมีอยู่ หก บล็อกด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะได้สิ่งของ หก อย่างนี้มานะคะ ที่สุดยอด และที่เราชอบที่สุดก็คือเป็นของ soul sand นั่นเองทุกคนที่เราสามารถใส่วิญญาณของพวก monster ลงไปได้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ช่อง โฟร์ อาร์ ซี ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย